วันนี้เราจะไปวัดกันนะครับ นี่คือของที่เราจะเตรียมไปถวายปู่ ทำบุญกับที่วัดเวฬุวันนะครับ มีปลาเผาชุดหนึ่ง แล้วก็ซื้อมาสองชุดนะฮะ ชุดหนึ่งถวายพระแล้วก็ชุดหนึ่งครับ ให้แม่ออกพ่อออกนะครับ ป้าเพิ่นบอกว่าให้ชิมข้าวผัดดูนะฮะ เดี๋ยวจะชิมดู ข้าวผัดปลาแซลมอน ให้ชิมตัวนี้ปะ
ผัดมือฝากไปชิมมันก็ได้
เออเออเออ
ชิมด้วยค่ะ อ๋อ ชิมเผื่ออันนี้
บ่เป็นไงชิม
นี่ใส่ไข่ซื้อๆ ของเอ้ยนี่
อ๋อ โอ้ ฮอดลูกหลานเด้ ปังเอ้ย เป้ ปิ๊กเอ้ย ก็มาเฮ็ดน้ำสลัดไปฝากแม่ป้า ป้าแม่บอก อร่อย อร่อยพี่แมว
โซเล่บ่
อร่อย อร่อย สาธุ สาธุเด้อ ได้กินได้ทานเกิดศาสนามากอะ บ่ได้อยาก บ่ค่อย ถึงบ่มีแต่อย่าให้ขาด อย่าให้อด ให้มาเรื่อยๆ เด้อ สาธุ
โอ้ เดี๋ยวสิ เอาอันนั้นแบบสวดมนต์ไป
เออ ไว้เลย เดี๋ยวไปทิ้งไว้อยู่ทางเทน
เอ้า ข่อยต้องใส่ถุงมือ
เออ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังซะ ยังบ่รีบ บ่รีบ
มืออยู่ทำงาน
เออ เออ ได้ ได้ ได้
ตอนแรกอยากเอามา
ครับ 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 แม่เห็นน้ำสลัดบ่
เฮ็ดอยู่
โอเค อ่ะ
เฮ็ดหยัง
ถาม
สิ